สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลาโกพอ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกฤตาพรวงศ์อชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตีนดอย พวกเรารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เรียนที่นี่ เพราะมีครูที่ดีและเพื่อนที่ดี และได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรม พวกเรารู้สึกสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จย่า ที่ทรงก่อตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อให้ พวกเรา ได้มีโอกาส ทางการศึกษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงห่วงใยและดูแล พวกเราที่อยู่ห่างไกลขอขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
เคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐ ชาติไทยเพื่อไทยทุกส่วนดู
Good morning, student. Sit down, please. How are you today? I'm good. How are you today? นะคะ สปอร์ตแปลว่ากีฬานะคะนักเรียนจะได้กีฬาไหม เคยใช่ไหม มีใครชอบกีฬาอะไรบ้างคะ What do you like? ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่มี อ่ะครูเขียนให้หมดแล้วเนี่ย โอเค อ่ะคนต่อไปค่ะ โอเค วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับ listening เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับห้องสมุดครับ เอาตา บาย บาย